อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี วันนี้ เช้าวันที่ สามสิบ กันยายนนะจ๊ะ ถ้าจำบ่ผิดเด้อ อืมบ่ค่อยได้ไล่มื้อไล่เว็นปานใดพี่น้อง พาหมู่เจ้าเข้าสวน ชมสวนฟังเสียงธรรมชาติอีกแล้ว นกเขา อุ๊ยตายซูนกล้องอีกแล้วพี่น้องสิให้เบิ่งอิหยัง ข้อยก็บ่มั่นใจพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยปลูกจักเทื่อดอก บักแบล็คเบอร์รี่เนี่ย แม่นดอกเพิ่นบ่นี่พี่น้อง เนี่ย แม่นดอกเพิ่นบ่ ผู้ใดรู้จักบอกแหน่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ให้เบิ่งใกล้ๆให้เบิ่งแบบ แม่นดอกเพิ่นบ่เนี่ย เอากล้องข้อยก็บ่ กล้องข้อยมันบ่สามัคคีนำข้อยเลย น่าสิแม่นดอกเพิ่นอยู่ดอกเนาะนี่เนาะ นี่ นี่ เนาะ ข้อยก็บ่เคยปลูกจักเทื่อพี่น้องข้อยบ่รู้จัก ข้อยก็เลยมาถามหมู่เจ้านี่ล่ะว่าแม่นดอกบ่ อือ ราสเบอร์รี่ข้อยก็จักสิติดหน่วยหรือบ่ติดดอกพี่น้อง ข้อยก็ท่าเบิ่งหน่วยใจจดใจจ่ออยู่ข้อยก็ได้ เนี่ย เนี่ย ท่าเบิ่งอยู่ น่าสิติดนะข้อยก็แฮ่งเที่ยวมาบายดู๋ดู๋ซะ เออ คันสิบ่ติดก็สิบ่ติดนำข้อยเที่ยวมาจับนี่ล่ะ <laughs> มะอึนะคะมะอึ เกิดเองอันนี้ก็ได้พู้น เกิดมาแต่ทางพู้น ใต้เหง้าสงสัยมานำดิน นำดินที่ข้อยเอามาปลูกไอ้ต้นนั้นราสเบอร์รี่นี่แหม อืม มื้อเช้านี้ก็ตื่นมาปลูกผักอีกมื้อเช้านี้ ปลูกผักชีกับผักชีลาว อากาศเป็นสีเย็นเย็นแล้วจักหน่อยหั้นนะ คิดว่า คิดว่าน่าสินะ โอ้ สะตอ สะตอข้อยอย่างงามเลยสะตอ อันนี้เข้าใจว่าแม่นคะน้าพี่น้อง ไปไปมามาแล้วว่าแม่นคะน้าบาดทีนี้แม่นผักกาดเขียวบัดนี้ โอ้ยข้อยละงึดหลาย พู้น พู้น ถ่ายคลิปหลายอันน่ะ บอกว่าคะน้าฮ่องเต้เพิ่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นบอกหมู่เจ้า เพิ่นตั๋วหมู่เจ้า <laughs> เอ้ย บัดใดแล้วเป็นผักกาดเขียว เฮ้ย งึดหลาย อันนั้นข้อยเอาลงเชื้อไอ้เห็ดตับเต่าแล้ว เขาเจ้าว่าให้สองมื้อแล้วให้รดน้ำ ทันได้รดน้ำอยู่ เดี๋ยวสิมารดน้ำ อื้อ อันนี้มะระ มะระกำลังงามพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ แตกยอดพู้นน่ะ แตกยอดขึ้นไปพู้นอย่างสุด สุดยอดเลยอย่างงาม งามคือผู้ปลูกนั่นล่ะ เว้อละ <laughs> ว่าซั้น <laughs> <laughs> เว้าไปเว้ามาก็เตะเข้าเจ้าของโอ้ยงึดหลายพู้นถั่วลันเตาข้อย อืออือ เฝ้าเดะนี่ถนอมเช้าถนอมแลงเฝ้าว่าซั้นพี่น้องเอ้ยหยังว่าติหอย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 ทาก หอยทากจอบ อันนี้หอม หอมแขก หอมมันหัวแดงแดงแหมพี่น้อง อือเอามาเหน็บเอียบเอามาเสียบเอามาเหน็บอีเล่นเกิดอีหลีสิติดอ่างเอ้ยงึดหลาย สิติดอ่างเว้าไปเว้ามาก็ได้ เอ้ย ยองเอาเดะตอนนี้ย้านหมู่เจ้าลายตา อันนี้โหระพา โหระพาใบใหญ่โหระพาที่ สั่งมาจากในเน็ตล่ะพี่น้อง อั่นโหระพาแบบเมืองนอกน่ะแหม นะเพิ่นเน่าน้ำฝนตกรึมเพิ่นหลาย อื้อ เน่าน้ำบู๊ยลูกพี่จัดการซะใบสวยยำแยงเลย โอ้ยเนาะ หาตัวก็บ่เห็นเด้บัดทีนี้อยู่ทางใดล่ะน้อน้อ ใบสอยเบิดลงแหน่ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวลอยมากินแต่ยามใดบัดทีนี้ คนปลูกบ่ทันได้กินอยู่ลูกพี่กินก่อนแล้วโอ้ พู้นน่ะเบิ่งกระเจี๊ยบ โอ้ยได้ฝุ่นขี้ไก่เข้าไปเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยใหญ่เอาใหญ่เอา แหน่ ว้าบัดนี้ล่ะบัดสิได้กินหมากกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบฝีมือเจ้าของปลูกเอง เนี่ยมื้อคืนนี้ข้อยออกมาจัดการ อย่าสิว่าข้อยใจร้ายเอ้อบ่ร้ายบ่ได้พี่น้องบ่ยังผัก อู้ย พริกปีศาจข้อยพี่น้อง พริกที่เผ็ดที่สุดว่าซั้นว่า ใส่ผัดกะเพราใส่หยังนี่หน่วยเดียวเห็นผลว่าซั้นว่า เจ้าของเพจเพิ่นว่า ได้ฝุ่นขี้ไก่ ใบปึงงึงปะงังเหลื่อมยุบยุบอยู่พู้นน่ะโอ้ย ใบมันก็เป็นหยิกหยิกหยิกเนาะ ใบมันเป็นทรงนี้พี่น้อง อือเพราะว่าหน่วยเพิ่นก็เป็น เป็น เปลือกเพิ่นสิเป็นผิวคุคุขะขะตะปุ่มตะป่ำน่ะแหมพี่น้องใบเพิ่นก็เลยเป็นทรงนี้ เนี่ยโอ้ยงามคักถูกฝุ่นขี้ไก่ใบเหลื่อมยุบยุบอยู่ พู้นน่ะ มีอีกต้นหนึ่งผักเหาะผักผักขมเกิดแซม ปล่อยมันไว้นี่ล่ะ อันนี้จักแม่นพริกอิหยังบาดนี้ สงสัยสิแม่นพริกหวาน หรือบ่แม่น จักมันพริกหลายพริกมันอยู่นำกันกะด้อกะเดี้ย นางตู่ก็ขึ้น พยายามเพาะหลายเทื่อแล้วผักนางตู่นี่บ่ยอมจะขึ้นนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่งเพาะขึ้น พู้นบักแพว เอ้า นกเขาคือมาร้องใกล้ข้อยแท้บัดนี้ ห่าน <laughs> บักหุ่งข้อยเป็นหน่วยแล้ว มะหุ่งมะกอค่อยเป็นลูกแล้วเด้อ อยากอ้างอยากอ้างภูมิใจนำเสนอ เอ้าเสียงนกฮ้องอยู่ทางไหนน้อเนาะ พู้นเทิงต้นไม้เทิงต้นกอไผ่พู้น กระชายย้ายมาใส่อั่น ย้ายมาใส่ถุงกระสอบ กระสอบปลูกต้นไม้แล้วแตกเอาแตกเอาพี่น้อง ตอนเอาลงดินแล้วบ่งามแหม ต้นน้อยน้อยขิงขิงซะล่ะ รึอั่นเราได้ผสมดินเพิ่นบ่ ผสมดินผสมหยังใส่อั่น ปูนขาวใส่อั่นฝุ่นขี้ไก่เพิ่นละงาม แตกหน่อเอาเต็มถุงอาละ ไปแล้วจ้าบัดนี้พี่น้อง ฝนตกเดะ ฝนตก ฝนตกสองสามมื้อติดกันล่ะ แต่ว่า อั่นบ่แม่นแบบพายุนั่นแหมพี่น้อง ตกยามมื้อแลงมาแล้วก็รินมา รินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพอนอนดีดีนี่ล่ะ ยามมื้อคืน อืม ก็เลยบ่ค่อยได้รดผักปานใดช่วงนี้นะ ก็เลยเป็นสีชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น เดี๋ยวสิไปรด สิไปรดอั่น สิไปรดต้น อั่น เอ๊ยบ่แม่น สิไปรดเชื้อเห็ดตับเต่าที่ข้อยเอาลงไว้ ก็บ่รู้ว่าสิได้ผลคือจั่งใดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งสิปลูกคือกันเห็ดก็ดาย เห็ดตับเต่านี่ เดี๋ยวสิสั่งมาลงเพิ่มอีกอยู่ เนี่ย ให้มันเกิดบริเวณนี้สง่าสิงิเป็นเงาเป็นเงาคือจั่งเขาเจ้าอั่นออกอยู่ในคลิปที่เราไปเบิ่งนั่นแหม คือสะออนคักแท้ มีแต่ดอกใหญ่ใหญ่ เจ้าของอั่นเอามาเพาะสั่งมาปลูกมันสิขึ้นคือจั่งของเขาเจ้าบ่ สะออน พู้น เบิ่งต้นบักเขือยาวข้อยต้นนั้นเนาะ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือข้อยอีกพู้นน่ะ อืม ฝุ่นขี้ไก่นี่ใส่ผักงามอีหลี เอาว่าสิไปก็บ่ไปจักเทื่อ โอ๊ยไปแล้วล่ะบัดนี้ เว้าโดนแล้วหนีหนีจากดอก บ๊ายบาย